ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
จริง ทุกคนใครคิดว่าเสื้อหนูโป๊บ้าง เสื้อหนูโป๊ คอมันลึก
อย่าให้ฉันเห็นว่าเธอแต่งตัวโป๊กว่าฉันนะ นี่มันจะแค่เล็กๆน้อยๆมันจะอะไรกัน
โป๊นี่มีแต่คนบอกโป๊โป๊เห็นไหมโป๊โป๊
โมเดลขาเสื้อป้าโป๊เหรอคะ
โมเดลเป็นเด็กห้ามพูดโกหกนะคะ
ก็ไม่นะ
เออ เห็นไหม
โมเดล
โมเดลใส่สายเดี่ยวเลย
โมเดล
โป๊
ตอนนั้นเจ๊ยังใส่สายเดี่ยวได้
โป๊ค่ะ
จริง
โมเดล
โป๊ค่ะ
ตอนนั้นตอนที่เราไปทะเล
โมเดลอะไรคะพี่เก่ง
ใช่
โมเดลอะไรคะ
ตอนนั้นเจ๊ยังใส่สายเดี่ยวเลย
จริง
โมเดล
ฮะ
กระซิบกระซ่าอะไรกัน
คืออะไรอ่ะ โป๊มีแต่คนบอกโป๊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 
พี่เก่งเสื้อหนูโป๊เหรอ
อันนี้สีอะไรอะ
เปลี่ยนเรื่อง
กูจะใส่คู่นี้
โป๊ไหมครับ
พี่เก่ง หนูกับคุณแม่ของพี่เก่งใครแต่งตัวโป๊กว่ากัน
เยลี่
เห็นไหม
ค่ะแม่
ค่ะคุณแม่ของเก่ง นี่หลอดใหม่น่ารักไหม
ทุกคนเข้าข้างหนูหมดเลยว่ามีคนบอกว่าโป๊กับไม่โป๊
พี่พีดู
อะไรอ่ะ
ไม่
หลอดใหม่ สวยไหม
ช่วยกันซื้อด้วยนะครับอะไรไม่รู้สีชมพู
มันยังไม่มี มันยังไม่มี
ซันสกรีน
พี่พีทแล้วหนูโยนน้องไปไหนแล้วว่ายาเซี่ยวสีฟ้า
อันนี้ ไม่รู้ ก็หนูเอาใส่ปากไปแล้วนี่เมื่อกี้
อะไร
ไปไหนแล้ว ไปไหนอ๋ออยู่นี่ หนูช่วยเดอะไอ้นี่ไงเดอะวอยอ่ะ
มีคนเข้าข้างหนูว่าไม่โป๊ไม่โป๊ค่ะเต็มเลย
ขอกราบขอบพระคุณค่ะ พี่พีทจับขายตลอด
อันนี้เป็นแพ็กเกจจิ้งใหม่ใช่ไหม
ใช่แต่ว่ายังไม่ออก อีกประมาณชาติเศษ
อันนี้
เราพร้อมแล้วนะ
เขาขายของให้หนูไหม
กินแล้วนะให้ผิวเรา
ครีมเติมน้ำให้ผิว นี่เหรอนี่เหรอ นี่สีขาวๆอันนี้
พี่พีทพูดสิคะว่าห่วงเขาบอก พี่พีทอย่ามามองหน้าผากหนูได้ไหมอะ
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำไมต้องมองปมด้อยหนูด้วยอะ
เป็นอะไร
มองปมด้อยหนูทำไมอะอยู่ในกล้องมาก่อนเลยถือสินค้าด้วย
เรามีอันนี้
ปมด้อยป้า
เป็นกระปุกสีขาว แล้วเราก็มีอันนี้เป็นหลอดสีขาว อ๋อเรามีอันนี้อันนี้ดีที่สุดเลยครับ อันนี้คือน้ำวิตามินของเขาเอง หนูมีอะไรให้ขายไหมอันนี้ขายไหม
ให้พี่กลับมาขายตอนกลางคืน
อันนี้ขายไหม หนู
จ้า
อันนี้ขายปะ
ไม่มีขายเราหมดเรา
มีอันนี้แต่อันนี้ไม่มีขายนะครับหมดแล้ว
ว้ายแตก
ไม่แตก อันนี้มี
โมเดลลุงพีททำลายบ้านเราแล้ว
น้ำหอมมั้งฮะ อันนี้
อันนี้หอมมากห้ามเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะทุกคนห้ามเอารูปพี่พีทไปใช้นะ
มีอันนี้
แต่ลูกกลิ่นเนี้ยหอมมากที่หนูฉีดทุกวันเลยหอมไหม
แล้วมีพวงกุญแจน้องหมาด้วยนะครับ
ฉันจะปักหมุดกลิ่นนี้ให้
น่ารักมาก โมเดลเราอยากขายอะไรไหมคะ
โมเดลเข้ามาไม่ได้
โมเดลเขาอุ้ยโมเดลได้อันนี้มาใครซื้อให้เนี่ย
บ้าบุ
ขอดูหน่อยสิขอยิ้มหน่อย เอามันเอาออกไงอ่ะ
เซรั่มมาดีสุดแต่หน้าหนูพังอยู่ตอนนี้หนูไม่อยากขายแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวทำให้ค่ะ
เศร้า
ทำเองได้
พูดอะไรไม่ได้เลยเสียใจมาก นี่อันนี้หอม ปักหมุด
อ๋อเขามัดไว้เพราะกลัวหายนี่
นี่อันขวดยาว
เรา มีที่ฟอกเป็นแบบการ์ตูนด้วย
นี่อันนี้หอมไหมอะดม
ไม่แต่เชือกคุณเจนมัดให้
ใช่ใช่เพราะกลัวหลุดหายไงคะ หอม
หอมยังไง
ใส่ไว้ดีละ
ใส่เลย
หอมยังไง
แต่ว่า เขามี paper ออกมาว่า <laughs> มันกันฝุ่นไม่ค่อยได้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในอากาศปิดเหมือนในโฆษณา
เฮ้ยพี่พีหนูถามว่าหอมไหมหอมแบบไหน
หอมค่ะ หอมแบบ fresh ใช่ปะ
กลิ่นคล้ายตัว อีเซ่อะไรนะอีเซ่มิยากิ
เฮ้ยเรามีอันนี้
ตัวที่ปักหมุดให้
อันนี้คือของดีเลยทำไมมาอยู่นี่อ่ะ
ก็หนูขโมยมา
อุ้ยอันนี้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
พี่พีหนูมี
นี่มาจากไหนอ่ะ
เอามาให้ลูกค้า
แล้วมีของดีครับ
วันนี้ให้พี่พีมาช่วยขายของได้ไหมล่ะ
ก็คือ เรามีอันนี้แต่ไม่มีขายเลยนะ มีสีนี้ มีสีนี้
นี่ถ้าพี่พีทช่วยวันนี้มี Care Bear ขายถ้าเกิดจะไป
มีสีนี้
Factory อ่ะ
เป็นถุงผ้า
แต่ว่ามันยังไม่ได้มาขาย
มีสีนี้ เออนี่ก็น่ารัก
แต่ว่ายังไม่ได้ขาย
มีสีนี้
ต้องหาวันก่อนพี่พีทเอาวันเสาร์อาทิตย์ไปแล้วอ่ะ
แล้วก็มีสีนี้ มีสีฟ้า แล้วก็มีสีเขียว
ลูกค้าซื้อไม่ถูกแล้ว
ไม่เราไม่มีขาย
โมเดลงงโมเดลอยากได้ถุงแบบนี้ไหม แต่ให้ได้แค่สีส้ม
หมดแล้ว
เฮ้ยเราน่าจะใส่หมวกไปเนาะ
เราไม่เหลือแล้วครับ เราเหลือแค่นี้
นี่เมื่อวานหนูซื้อเซ็ตใหม่มา
เออ น่ารักนะ
น่ารักเนาะ น่ารักเนาะ เราขายเลยสิ
นี่ของหนูใช่ไหมแบบนี้
ใช่นั่นของหนูแต่อันเนี้ย
นี่ของ อันนี้ของน้องบุ๋มครับ
เหลือที่เหลือของวันนั้น แต่หมวกหายไปไหนละ
แล้วก็เหลือแค่นี้
นี่ไง
เหลือสีส้ม
เดี๋ยววันนี้ป้าใส่หมวกนี้ไป จะได้กันฝุ่นที่หน้า
แต่ไม่ได้ขายครับ หนูมีอันที่แกะแล้วไหม
นี่
ได้
แล้วมาเดี๋ยวใส่นั้นสิ
เออหมวกนี้เขาไม่เหลือเลยสักใบหนึ่งอ่ะ จริงๆวันนั้นว่าจะเก็บแต่กลับมาหายหมดแล้ว
เอ้ย
วิน่ารักจังโมเดลมาโชว์ตัวเร็ว
ไม่ได้เด็ก
เอาไม่ได้เหรอ
เฮ้ยน่ารักโมเดล
ถ้าเอาถุง
หนูหมวกโชว์ทุกคนเร็ว มาใกล้ๆเขายังไม่ได้สักใบตอนแรกว่าจะเก็บลงมาอีกทีหมวกหายไปหมดแล้ว หมวกมี
มีสองแบบ
หนูก็มีเขา เอาใส่ไว้ก่อน
ไม่ใส่แล้วเดี๋ยวโดนหน้าไม่เอาไม่ใส่แล้ว
มีสองแบบ
มีสองแบบ นี่มีสองแบบ
ใช่มีสองแบบ
หมดแล้วฮะ หมวกก็หมด ถุงก็หมด
ต้องเป็นคนที่มาเจอเราโน่นถึงจะได้นะ
ใช่ใช่ต้องมารับกับมือนะ
ใช่ ไม่งั้นก็ไม่ได้แบบ
บุ๋ม หายใจไม่ออก
ทำไมอะ
ส่งมา
ไลฟ์อยู่
ของบุ๋มด้วยแต่ว่าบุ๋มไม่ได้ไปเอาไหม
หนูไม่ได้ไปพรุ่งนี้หนูมีงานหนูพูดอยู่
โอ้เขาจ้างตั้ง2.5 ล้านไม่ได้ไปอีล้านหนึ่งไป 1.5 ล้าน่ไป
แม
อุ้ยขอโทษ
ไม่ได้จ้างด้วยของงานพี่พีทไลฟ์อยู่ตอนนี้
โอ้ขอโทษค่ะ
แล้วก็เป็นงานที่เตรียมไว้อันนี้เราเพิ่งคุยกันเพิ่งไปเจอเขาแล้วหนูก็บอกเขาวันนั้นแล้วว่าหนูว่าไปไม่ได้
โอ้ขอโทษค่ะ อุ้ยหยุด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  stop ค่ะขอโทษ
แต่แม่บอกเขาตั้งนานแล้วว่าแม่ไปได้แม่เจอเขาก่อนโอเคไหม
เขากำลังเถียงกัน
มันไม่ได้หรอกเพราะมันเดินลำบากม
แล้วมันฉุกละหุกมาก
อันนี้เข้าใจ
มันไม่ใช่อ่ะแม่หาเพื่อนเป็นเพื่อนแล้วอันเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกเรียนคนเดียว
เพราะเขาไม่ได้บังคับอะไรหนูเลยเขาบอกว่าไม่เป็นไรแต่แม่เริ่มเป็น
เออเขาดีมากโอเคโอเคจบ
เขากำลังเถียงกันนะครับ
ฮะ
คือเขาจะเอาหนูไปไงแม่
เออมีคนมาชวนแม่ไปเรียนที่พี่เรียนอะที่มีเมธานี เรียนคอร์สอะไร
อืมอืมอืม รู้ครับ
เออ
ผมไปสอนน่ะ
ใช่ไหม
ใช่พี่พีทไม่ได้ไปเรียนค่ะ
ตอนนั้นผมไปสอน
แล้วมีคนไปจะให้พี่พีทไปเรียนอะไรไม่รู้อ่ะแต่หนูบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่พีทเป็นสอนแล้วอ่ะไม่น่าจะเรียนแล้วแหละ
แม่ไม่ไปเรียนหรอก อันนี้ก็เขาให้ไปเรียนในที่เขาเรียนเทรดแต่ว่าเขาจัดคอร์สที่เหมือนกับที่ปุ๊กไปเรียนเขาเชิญแม่ไปเรียนแต่แม่ไม่ได้เสียตังค์ แต่ไม่ได้ไป มันไม่มีเวลาหรอกตอนนี้ก็คือแย่
ใช่ใช่
เข่งถ้ามาพวกนี้ไม่ต้องรองเท้าฟีแต่
ไป
อันนี้น่ารักนะครับอันนี้ไว้แถมอันนี้ไว้แถมใช่ไหม
รองเท้า โอ้โหเก่ง เก่ง
ยืนอะไรไป
เฮ้ยของหนูเอง
เก่งมันคือใช่อ่ะ
ถุงเซเลอร์มูนอะนะ
ถ้าเอง
มีอันนี้ด้วยอันนี้ก็ไว้
ได้
คู่นั้นเหลือเยอะ
ขายฮะ
เก่ง
ลิปสติก
โอเค
อันนี้
ฮะ ฮะ
โมเดลพร้อมแล้วเหรอคะ
วิ่งเอามา
ไป
โอเค
ไม่ใช่
แผลขนาดนี้
เดี๋ยวเราไปบังลูก
ดูอะไร
ไม่ไปไหนเลย
เอามาหนูเล่นเฉย
ยังจะดีใจกว่าด้วยซ้ำ
เอา มาโชว์เหรอ
ๆไม่
เศร้า
เล่าเรื่องอะไร
ก็บอกว่าหน้ามันแพ้มากมันเป็นตุ่มแบบเป็นผื่น
แพ้เหรอ
แพ้ฝุ่นมันที่ไปเดินโมเดลไอทุกแต่หนูอะผื่นขึ้นหนักมาก
นี่ไปหาโรง นี่หนูไปโรงพยาบาลไหนมาเนี่ย
โมเดลขา
คะ
ขึ้นไปหาพี่จุ๋มหน่อยแล้วบอกว่าขอกันแดดหลอดที่แกะเมื่อกี้หน่อยเดี๋ยวป้าถือด้วย
เก่ง โอ้
โอเค
จ้า โอเคเลย
ผม
ขอเปลี่ยนรองเท้า
ไม่ต้องก็
ผมแสกกลางแล้วก็แบบ
ม่วง
ปากหนูโต
แพงเลยอ่ะ
พี่พีทแหละ
แล้วอ่ะ
แต่ถ้ารองเท้าสูงกว่านี้มันจะสวยกว่านะ
เห็นไหม ต้องไปงานกับแม่ไง
แต่ลำบาก อะไรนะ อะไรนะ
ต้องไปงานกับแม่ไงต้องไปงานพี่พีทพี่พีทคือน้ำลายเอื้อกเลยแล้วก็จะโดนด่าในรถแล้วนะว่าหนู
ใคร เรื่องอะไรกัน
เย้
อะไรเหรองง
พีทงงเหรอ
เออไม่เข้าใจ
นักธุรกิจมานั่งขายของเนี่ยเท่มาก
<laughs> ขาย
เพราะว่าอะไร
เฮ้ย
ขาย
เพราะว่าพี่พีทรักหนูใช่ไหม
รองเท้า
ใช่ขายอะไรก็ไม่รู้
เก่งดีไซเนอร์
อันนี้ขายอะไร
ไม่รู้
รองเท้ามันเตี้ยเกินไปนะ
ขายปากกาแคร์แบร์
ถ้าสูงแม่ก็ยืนไม่ไหวนะถ้าคู่นั้น
ไม่นะของเอง
เอาเหรอนี่ของโมเดลขายไม่ได้ครับ
เพราะนี้มันบังคับมากเลย
ใช่ไหม
โชว์สินค้าแต่ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยโชว์ได้ค่ะแต่ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยกลัว
รองเท้า
อยากได้หมวกทำขายไหมทำขายไม่ได้
โอ้เก่ง
โมเดลไอเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะดีไซเนอร์
เอาลงไหมอะคะ
ดีไซเนอร์
บอกให้เอาหน่อยเดี๋ยวคนจะเดินมาถาม
ดูแล้วหิ้วกระเป๋าชาแนลมันคือจบ
เอากันแดดที่พี่จุ๋มเอาขึ้นไปให้ป้าเมื่อกี้ที่แกะ
หนูดูส้นก่อน
อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนแต่คู่นั้นก็สวย
แล้วป้าจะเอาหลอดอีกแบบนึง
คู่นี้สวยคู่นี้มันเหมือนแบบในแคตตาล็อกเลยนะ
ขึ้นไปแล้วบอกพี่จุ๋มว่าพี่จุ๋มขอกันแดดหลอด ที่เอาขึ้นให้พี่ป้าบุ๋มเมื่อกี้หน่อย ไปไหนอะ
ไหนเก่ง
อะไรนะขายเสร็จแล้วไง ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
แล้วเราจะถือกระเป๋า
บอกคนเองเนี่ยว่าปิดไลน์อะ
ต้องปิดไลฟ์แล้วนะครับ
อุ้ยผอมมากเลยอ่ะชุดยี่ห้อนี้แบบสุดๆอ่ะ
เราต้องไปข้างนอกแล้ว
ยี่ห้ออะไร
อีกสองหนึ่ง
จริง
ฮะ
อีกสองหนึ่ง
พรุ่งนี้ไปวิ่งสวนลุมไหมคะ
อะไรนะ เก่งรู้ได้ไง
พรุ่งนี้ไปงานที่โรงพยาบาลครับ
ครบรอบ 10 ปีค่ะ
อุ้ยเก่ง ไม่ได้นะ
ครบรอบ10 ปี
เขาบอกว่าปิดเก่งเทแขกอีกแล้ว
อืมคู่นั้นดีกว่านี้ คู่นั้นดีกว่า
ได้ถุงเขียวมาสวยมากต้อง 19บอก
นี่มันชอบคู่นี้
ฮะ
คู่แต่มีส้นมันสวยกว่านี้
ใช่ใช่อย่างที่บอกไม่มีขายนะครับ
คู่นี้
ฮะ
ไม่มีขาย
ใช่ไหมคู่นั้น
แล้วก็ไม่มีให้ที่ไหนด้วย
แต่คู่นั้นเกิดนะ เกิดแต่ไม่ต้องสูงเยอะถูกไหม
แล้ว
คือมันเอาความจริงอะ สูง173ก็พอแล้วนะ